กะเหรี่ยงเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ดั้งเดิมของดินแดนสุวรรณภูมิ ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำสาละวิน มีแม่น้ำสาละวินเป็นแม่น้ำสายหลัก มีต้นน้ำอยู่ที่ทิเบต ที่เดียวกับแม่น้ำโขง ชาวกะเหรี่ยงเรียกตัวเองว่าปกากะยอ มีความหมายว่าคนหรือมนุษย์ ชาวกะเหรี่ยงมีภาษาพูดและภาษาเขียนเป็นของตัวเอง ภาษาพูดจัดอยู่ในภาษาจีนทิเบต ส่วนภาษาเขียนดัดแปลงมาจากตัวหนังสือพม่าผสมกับอักษรโรมัน ชาวกะเหรี่ยงส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในรัฐกะเหรี่ยงทางภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศพม่า มีประชากรราว7%ของประชากรทั้งหมดในพม่า หรือประมาณ 5 ล้านคน แต่มีชาวกะเหรี่ยงจำนวนมากที่อพยพเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งนับได้ว่าชาวกะเหรี่ยงเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มใหญ่ที่สุดในแผ่นดินไทย แรกเริ่มอาศัยอยู่ตามป่าเขาทางทิศตะวันตก หรือบริเวณไทยพม่า ค่อยๆเคลื่อนย้ายออกมาทางทิศตะวันออกในระยะเวลา 200 กว่าปีที่ผ่านมา ในเรื่องราวของชาวกะเหรี่ยง มีเอกสารที่บันทึกในมิชชันนารีที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับอาณาจักรสยามบางท่านพบว่า กะเหรี่ยงตั้งถิ่นฐานอยู่ในสยามมาก่อน แต่เมื่อชาวสยามถอยร่นลงมาจากทางเหนือ มาสร้างเมืองที่อยุธยา กะเหรี่ยงจึงต้องเสียพื้นที่ให้ และเริ่มไปอาศัยอยู่ตามภูเขาทางทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก โดยตั้งที่อยู่อาศัยเป็นชุมชน เป็นหมู่บ้าน ปัจจุบันกลุ่มชนปกากะยอที่อาศัยอยู่ในเขตการปกครองของประเทศไทย ประกอบด้วย 4 กลุ่มหลักๆ ได้แก่ 1. จะกอหรือสกอ 2. โพล่งหรือโป 3. กะแบหรือขยา 4. ปะโอหรือตองซู วัฒนธรรมปกากะยอเดิมนั้น เป็นกลุ่มชนที่ส่วนมากอาศัยอยู่บนพื้นที่สูง ดำรงชีพด้วยการเก็บของป่าและล่าสัตว์ตามฤดูกาล ผสมกับการทำเกษตรแบบหมุนเวียน ซึ่งเป็นแหล่งยังชีพและพึ่งพาตัวเองของคนในชุมชน ในด้านศาสนาและความเชื่อรวมทั้งพิธีกรรมต่างๆ เดิมทีชาวกะเหรี่ยงนับถือผี มีการบวงสรวงเซ่นสังเวยอย่างเคร่งครัด ภายหลังได้หันมานับถือพระพุทธศาสนาและคริสต์กันมากขึ้น แต่ก็ยังคงมีความเชื่อแบบเดิมอยู่บ้าง เช่น ความเชื่อเรื่องขวัญ หรือการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งต้องมีการเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางบอกกล่าว เพื่อให้ช่วยอุดหนุนค้ำจุนกิจการต่างๆ ให้มีความเจริญก้าวหน้า ทำเกษตรก็ขอให้ส่งผลดี ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้คุ้มครองดูแลและยังเป็นการขอขมาไปในตัว ปัจจุบันกะเหรี่ยงกระจายกันอยู่ครอบคลุมพื้นที่ 17 จังหวัด คือ ภาคตะวันตก 7 จังหวัด ประกอบไปด้วย ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี นครปฐม กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และอุทัยธานี และภาคเหนืออีก 10 จังหวัด ได้แก่ กำแพงเพชร สุโขทัย ตาก แพร่ ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และน่าน กะเหรี่ยงมีชื่อเสียงในด้านการทอผ้าเป็นวัฒนธรรมประจำเผ่า เสื้อเด็กและเสื้อหญิงสาวจะนิยมใส่เป็นชุดทรงกระบอก ทอด้วยผ้าฝ้ายผืนขาว พร้อมด้วยทอประดับลวดลายอย่างมีสีสัน ในส่วนของการแต่งตัวเพศชาย นอกจากเสื้อทรงกระบอก จะนิยมใส่กางเกงสะดอ และคาดศีรษะด้วยผ้าสีแดงหรือสีขาว กลุ่มกะเหรี่ยงที่น่าสนใจในจังหวัดเชียงราย คือ กะเหรี่ยงคอยาว เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความน่าสนใจในเรื่องของวิถีชีวิต และด้วยลักษณะพิเศษคือ คอยาว ซึ่งชื่อที่เรียกกันว่ากะเหรี่ยงคอยาว ไม่ใช่ชื่อของชนเผ่าที่แท้จริงของชนกลุ่มนี้ เพียงแต่ใช้คำเรียกเพื่อให้เข้าใจง่ายในด้านของการท่องเที่ยว ชื่อของชนเผ่าที่แท้จริงคือ ชนเผ่ากะยัน ซึ่งชาวกะยันจะนิยมสวมห่วงทองเหลืองบริเวณลำคอเพื่อให้ยาวขึ้นมาเกินกว่าปกติ และจะสวมห่วงเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของกะเหรี่ยงคอยาวในอดีต ส่วนใหญ่จะตั้งถิ่นที่อยู่ตามพื้นที่ราบเชิงหุบเขา หรือระหว่างหุบเขา อยู่ร่วมกันเป็นชุมชน บางชุมชนปลูกสร้างบ้านเรือนมีรั้วติดกัน บ้านกะเหรี่ยงคอยาวแบบดั้งเดิมจะสร้างอยู่ทั้งบนพื้นที่ราบเนินเขาและบนเนินเขา วิถีการปลูกสร้างบ้านด้วยความเรียบง่าย โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆจากธรรมชาติใกล้ตัว เริ่มจากเสาบ้านใช้ด้วยไม้นำมาปอกเปลือกออกตั้งตรงเป็นแนวแถวสามเสา มีใต้ถุนสูงยกระดับจากพื้นดินประมาณ 1-2 เมตร ปูพื้นและข้างฝาบ้านด้วยฟากไม้ไผ่ และใช้ไม้ไผ่ทำเป็นระแนงขนาบอีกที มุงหลังคาด้วยหญ้าคาหรือใบกะพ้อ ทำระเบียงด้านหลังบ้านไว้สำหรับวางหรือแขวนข้าวของเครื่องใช้